สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทำ Melanzana alla parmigiana อาหารอิตาเลียนอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นสูตรในสไตล์ของเราเองนะ ก็คือเอามาปรับสูตรเอา เดี๋ยวมีส่วนผสมแล้วก็มีอะไรกันบ้างวิธีทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วง เดี๋ยวเราจะใช้ประมาณสองลูกก็พอเนาะ มีหมูสับสองร้อยกรัมนะคะ ชีสพาเมซานชีสหรือในภาษาอิตาเลียนเรียก Parmigiano Reggiano นะคะ อันนี้เราจะใช้ประมาณสองร้อยกรัมเหมือนกันค่ะ แล้วก็มะเขือเทศขวดหกร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะคะ อันนี้ถ้าเกิดใครไม่มีใช้เป็นมะเขือเทศสดก็ได้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นละเอียด แล้วก็จะมีแฮม อันนี้ประมาณสามร้อยกรัม หรือว่าถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เพิ่มอีกได้นะคะ ตามชอบ ก็จะมีเกลือค่ะ เกลือหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายสองช้อนชา น้ำตาลทรายขาวหรือน้ำตาลทรายแดงก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะใส่นิดนึง อันนี้เป็นพาร์เมซานชีสเหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นแบบเป็นแท่งนะคะ ไม่ได้เป็นผงแบบที่มันเราเดี๋ยวเราจะใส่สองแบบ ทั้งที่เป็นแบบแบบแท่งแล้วก็เป็นแบบผง โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะหั่นมะเขือม่วงออกเป็นแว่นนะคะ เดี๋ยวเรามาย่างมะเขือกันค่ะ ตั้งกระทะสำหรับย่างให้ร้อนนะคะ แล้วก็เอามะเขือม่วงนะคะ ลงไปย่าง ก็ใช้เวลาย่างต่อด้านประมาณห้านาทีนะคะ หรือว่าจนกว่ามันจะสุกเนาะ กลับด้านอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ย่างต่ออีกประมาณห้านาที หรือว่าจนกว่าจะสุก ตอนนี้สุกแล้วเดี๋ยวเราตักใส่จานนะคะ พักไว้ แล้วก็ย่างส่วนที่เหลือนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำซอสกันค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้วก็นำหมู หมูสับที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปผัดให้สุก เมื่อหมูสับสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศขวดลงไป ใส่เกลือหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำตาลหนึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันนะคะ ตั้งให้น้ำงวดหน่อยสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แต่ว่าต้องคอยคนเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ถ้วยพักไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นแฮมกันค่ะ หั่นตามขวางเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วใส่จานพักไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอามะเขือม่วงที่เราย่างไว้นะคะ ลงไปใส่ในถาดสำหรับอบนะคะ แล้วก็ตามด้วยแฮม ซอสที่เราทำไว้ แล้วก็พาเมซานชีสแบบผง ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นชั้นแบบนี้นะคะ ไปอีกทั้งหมดสามชั้นนะคะ ก็จะมีมะเขือม่วงย่าง แฮม ซอส แล้วก็เป็นชีสผงนะคะ ทำแบบนี้ไปอีกสามชั้นนะคะ เมื่อครบสามชั้นแล้วก็เดี๋ยวเรา อ่าสไลด์ ตัวพาเมซานชีสที่เป็นแบบแท่งนะคะ ที่เป็นแบบแข็ง ลงไปด้านบน เดี๋ยวเราจะอบที่ไฟพัดลมบนล่าง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้เวลาอบตัวนี้ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แต่เมื่อกี้เราเผลออบทิ้งไว้นานนิดนึง หน้าก็เลยจะออกไหม้นิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะคะ ยังพอทานได้อยู่ โอเค ก็อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ Melanzana alla parmigiana ของเรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ